พาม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 
ปังปอน เดี๋ยวจะจะจะมีเซตนี้จะจะมีเซตนี้แป๊บนึงแป๊บนึงเราเราต้องเอามาใส่คู่กันนะ เฮีย กูจะเลือกกับเซตว่ะแป๊บนึงนะ นี่เนี่ยเนี่ยเซตนี้ก็เฟี้ยวนะเว้ยทำเป็นเล่นไป แป๊บนึงเด้อ ชอบชอบเจมชอบเซตนี้สุดแล้วตั้งแต่เกิดมา ไม่เกิดมาไม่เคยชอบเซตไหนขนาดนี้มาก่อนอ่ะ ไปปะ ไปไปเดี๋ยวพาไปลงเกฟไปไป มามาจานเพชรมาเดี๋ยวพาไปลงเกฟมามามาทำไรวะ เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาจานเพชรไปลงเกฟก่อน ปะปอมา มามาไปลงเกฟกัน อยู่ปะเนี่ย อยู่ปะเนี่ยปอไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวนึงนะเดี๋ยวเอาตัวไก่ก่อนจาน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเซตนี้ไปลงเกฟอ่ะ หนึ่งเด้อ หนึ่งเด้อแบบหนึ่งเด้อ เฮ้ยลั่นอยู่นะอ้าวไอ้เหี้ยขี้ไม่ร้อยชิบหายแล้ว ใส่ใส่เลยใส่ให้ใส่ใส่ให้ไวเลย นี่ปอกปอนมาแล้วสวยสวย ดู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  ปอกปอนเอาพาราดินอะไรปอกปอนดูอยู่วะเนี่ยปอกปอนอยู่ปะเนี่ย ล้างไม่ เฮ้ยยืนดูก่อนนะเว้ยใจเย็นๆน่า ยืนดูก่อนเด้อ เฮ้ยให้แบบเป็นแค่อัตหิอัตโนนาโถก่อนเด้อ ตนเป็นที่พึ่งของตนก่อนเนอะ หนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เซตนี้จะบอกว่าลั่นที่ใครบอกมันไม่โหดเซตเนี้ยเถียงขาดใจอ่ะ มาดิมาดิ ช็อกโกรี ปอปอกินละ ดูดูดูเซตแต่ละคนดิ กูจะเลือกว่ะแม่งขายอีกตัวหนึ่งไอตัวฮาฮาอีกเซตหนึ่งมันคือเซตอะไรวะ เซตไอรอนแมนวะ ไปยืนดูก่อนยืนดูก่อนใจเย็นนะดูดิดูดิ โอ้ เฮ้ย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 คอมโบ เฮ้ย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 อย่าหมิ่นนะเว้ยอย่าหมิ่นนะเว้ย ปอปอต้องจับปอปอต้องจับเออสวยสวย จับจับจับไว้จับมันไว้จับมันไว้ จับมันไว้จับมันไว้จับมันไว้ เฮ้ยจานเพนอยู่ไหนจานเพนมาช่วยกันจับก่อนดิ มามาจับก่อน จานเพนมาจับเองจานเพนมาจับแล้วให้ปอปอกับเจมอี เร็ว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  เออสวยสวย สวยสวยสวยจับไปจับไปเรื่อยๆจับไปเรื่อยๆเออจับไปเรื่อยๆ คือ นี่ ไอ้ยาเซ็ตของดีอ่ะ กดอีรัวๆทำไมมันไม่โดนวะแป๊บนึง เคยโดนแล้วโดนละ สวยสวยไอ้แค่ตีเอามันตีเอามันไม่อันนี้กว่าเหรอ สวัสดีทุกคนสวัสดีนะครับ เสร็จตังเรื่องงานยังนี่กลับบ้านหรือยังเอ่ย ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย มา มา เฮ้ยทำไงมันถึงมันถึงใจนี้วะ มันถึงจะอีไอ้นี่ตายวะต้องหาจังหวะปะ โอ้โหโอ้โห เราต้องเล่นเหมือนแบบพวกโอเวอร์หรือเปล่าเนี่ย ปออียังไงไม่ได้ปอปอต้องถอยมาก่อน เออ มาดิมาดิ มาดิ อ้าไอ้เหี้ยเซ็ตพ่นยุงฮะ อ้า เฮ้ยหลีกเลยดิหลีกเลยดิช่วยสาวอีก่อนเว้ยเดี๋ยวสาวตายแล้วนึง ย่าปาดไม่โดน มาดิวันทีเฮ้ย ไอ้เหี้ยจบเอ็ดไม่ทันว่ะจาน เหี้ยปอปอกินละ เหี้ยเขามาลำบากเลย เอาลูกเขามาลำบาก เลิกละถึงเปิดยูทูบเห็นอะไรประมาณนี้ เซตมันดี เซตมันดีเซตมันโดนใจอ่ะ ไว้ก่อนเลย